สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนจ้า ยายหวีพาเลาะ LIFESTYLE มื้อนี้พามาเก็บเห็ดนางรมพี่น้อง เพีย งามบ่จ้านี่ เห็ดนางรมงามๆเลย เต็มขอนเลยจ้าพี่น้อง ก็สิมีเฒ่าแน่จ้า พี่น้องเห็นบ่ ก็จะมีเฒ่าแน่เต็มพุ้นน่ะ ยายหวีมาซ่า แต่ว่าขอนทั้งพุ้นเต็มเลยพี่น้อง มันอยู่ลึกจ้า เข้าไปบ่ได้พี่น้อง กีฬา โอ้ เดลิก เอชเต็กเนี่ย จ้าพี่น้องพี่ งามบ่จ้า มาเก็บเห็ดนางรมพี่น้อง แต่ว่าอยู่ลึกโพด ยายหวีคงจะเข้าไปบ่ได้ดอกจ้า พุ้น พุ้นน่ะ ไปพี่น้อง ไป เข้าไปเก็บเนาะ งามมากเลยจ้า พี่น้องนี่จ้า อ่อนๆงามๆเลย ยายหวีตัดเอาพี่น้อง ตัดเอาจ้า เดี๋ยวเด้อพี่น้อง อยู่ทางใต้หั่นก็มีจ้าพี่น้อง อยู่ทางใต้ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ ยายหวีส่องเบิ่งก่อน พุ้นน่ะ ทางใต้เป็นสปอร์แล้ว กีฬาบาเท วาชัดบาเท ขออภัยเด้อพี่น้อง กล้องมันหมุนเร็วจ้า ยายหวีก็สิตัดเอาแต่ดอกงามๆพี่น้อง บางเทื่อถ้าดอกบ่อ่อนบ่งามเดี๋ยวมันสิเป็นหนอนจ้ะพี่น้อง แมงวันมาขี้ใส่แล้ว บ่ได้เบิ่งกล้อง ขออภัยจ้ะพี่น้อง อ่อนอยู่จ้า อ่อนอยู่ โอเคจ้ะพี่น้อง เอาไปแค่พอกินน่ะจ้าพี่น้อง บ่เอาไปหลายจ้า อ่อนๆงามๆอยู่จ้าพี่น้อง ดอกใหญ่พร้อมจ้าพี่น้อง ดอกใหญ่งาม ทางในคงบ่ได้อันแล้วพี่น้อง เดี๋ยววางไว้นี่ก่อน ทางในอันคงบ่ได้แล้วจ้าพี่น้อง นี่จ้าพี่น้อง อันนี้อ่อนๆเลยจ้า อันนี้อ่อนๆเลย เห็ดนางรมมันอ่อนพี่น้อง ยายหวีใส่กล้องมือหนึ่งแล้วพี่น้อง ขอตัดเอาจ้า ดึงบ่ได้หรอก เอาตกแล้วพอดีเลยจ้านี่ นี่แดงสีเมื่อกี้นี่แก่จักหน่อยจ้า นี่พี่น้องกันบ่ เห็ดนางรมมันอ่อนเลยจ้าพี่น้อง เดี๋ยวไปเอาฟางผู้นี้จ้าพี่น้อง ไปฟังผู้นี้ก่อน พี่น้อง ฟังนี่อย่าแก่แล้วจ้า บ่เอาจ้านี่ แก่แล้วบ่เอา ไปต่อจ้า เก็บจ้าพี่น้องงามๆ ยายหวีขอตัดเอาจ้าพี่น้อง ตัดเอา เก็บเห็ดหลังเลิกงานจ้าพี่น้อง พี่น้อง อันนี้งามคักจ้านี่ งามอ่อนดอกใหญ่จ้านี่ ดอกใหญ่มากจ้า ขออภัยพี่น้อง อุ้ย ฝนมันตกอีกเมื่อคืนนี่พี่น้อง เต็มขอนเลยจ้า เต็มขอนเลย ดอกบักใหญ่งามๆพี่น้อง มึงเนี่ยเพีย อ่อนเลยสวยอยู่แหมพี่น้อง โพดโพจ้า งามพร้อมนี่ ดอกนี่ เดี๋ยวเด้อขอลูกก่อนพี่น้อง ยืนยากจ้าพี่น้องเบิ่งขอนไม้นี่จ้าพี่ พุ่นน่ะมันตกมันออกมาเมื่อคืนพี่น้องมันเกิดใหม่พุ่นน่ะเห็นบ่ เพียพี่น้องแม่นหมดเลยจ้า ยายวีสิลงไปหันจักหน่อยจ้า ลงไปหันแต่มันเห็ดอีหยังบุล่ะทั้งนั้น เห็ดนางรมอีหยังบุหรือเปล่าบ่รู้นะพี่น้องสีเหลืองๆจ้าหรือมันเฒ่าก็บ่จัก เอายายวีขอเก็บอันนี้ก่อน กีฬาโมเมนต์ ย่านหมาน้อยเอ้ากีฬาเขาเมียนะ ย่านหมาน้อยออกไปข้างทางยายวีเขามาลึกจ้าพี่น้อง นี่จ้า อ่อนๆเก็บเอาหมดเลยจ้าพี่น้อง โอ้ยผุนแหงงามพี่น้องเอ้ยผุนน่ะ เนี่ยถ้าอันใดมันเฒ่าแล้วมันสิมีแมงตอมพี่น้องยายวีขอกล่องไว้ก่อนมันบ่สะดวกเด้อ อย่าว่าเว้าดูจันเห็นบ่นี่ ผุนหมาน้อยก็อยู่ผุนจ้าผุนทางพุ่นน่ะ จักรยานก็จอดอยู่หั่นยายวีขอวางมานี่ก่อนจ้าพี่น้องเบิ่งสะอ่อนดอกมันจ้าเพียมันถูกน้ำฝนตกมาพี่น้อง นี่จ้า กล่องมานี่ก่อนพี่น้องงามนี่ เรียกเอาจ้าทานบ่งามยายวีก็สิบ่ออกไปนำพี่น้อง อันเก็บไปก่อนหน้านี่อู้อันนี้แฮงงามคักพี่น้องดอกอ่อนๆจ้า ถ้ามีคนมากีฬามันสิแล่นใส่เขาเจ้าเลยพี่น้องปาดข้างในพุ่นแฮงหลายพี่น้องปาดพุ่นน่ะ แต่มันตกไปงาใหม่มันตกไปในหลุมจ้ามันเป็นอันตรายพี่น้อง นี่ยังสิพี่น้องเบิ่งเนี่ย อุปุอิปิพุ่นจังได๋สิเอาได้พี่น้องพุ่นน่ะ กีฬาคอมเฮียคอมเฮีย คอมเฮีย <coughs> คอมเฮีย คอมเฮียเอิ้นหมาน้อยจังน้อยก็มันยามมันแล่นออกไปทาง ถ้าไม่วีมนไปก็ต้องเอามันไปนำจ้าพี่น้องอุ้ยเอาบ่ได้พี่น้องพุ่นน่ะ เอาบ่ได้กีฬาคอมมาเฮีย เฮียคอม คอมจัดคอม เดี๋ยวพักกล่องก่อนเด้อพี่น้องเอากีฬามานี่บ่ได้จ้านี่ เอาบ่ได้พี่น้องนี่นี่ เอิ้นหมาน้อยมาแล้วจ้า เอาเดี๋ยวพี่ไต่คอนไปนั่นจ้าพี่น้องพุ่นน่ะเห็นบ่พุ่นน่ะออกอยู่พุ่นน่ะเลี้ยงได้ใส่แม่นหมดจ้าพี่น้องมาหมานคักแท้มื้อนี้แม่ ไปไปหมุนมาแล้วจ้า พี่ บอกเลยว่าผิดหวังพี่น้อง แต่มันจากบานจ้า มันจากบานแต่ว่าก็โอเคพี่น้อง แต่ว่าก็โอเคจ้านี่เห็นบ่ดึงเอาเลยจ้านี่เฮีย มันถือฝนเมื่อคืนนี่จ้าพี่น้อง วางไว้ก่อนพี่น้องสิเก็บใส่ถุงไปบ่ได้ก็ตามมาเด้อพี่น้อง พี่ แม่นหมดเลยพี่น้อง จ้า เห็ดนางรมธรรมชาติมันหวานเด้อพี่น้องเออคอมคอมจัดคอมพุ่นนางอัน มันปีนเขามาพี่น้องเออปีนขอนมาโดดได้บ่บุ แต่แม่ก็ ค่อยๆย่องมาขาแห้งอันนั้นอยู่ปาดพี่น้อง ปาดปาดปาดที่ทั่ว มามามา ที่เราเอายาไฟจอดจักรยานไว้ข้างนอกพี่น้อง แม่นหมดเลยจ้ะนี่ ดึงเอาจ้ะพี่น้องดึงเอา โพดโพดจ้ะพี่น้องเพียกวางไว้ก่อนยาไฟไม่ชัดไฟอย่าคอมเฮียคอมเฮียอีกลาสลีลูสคอม คอมมีหอดเห็ดอันนั้นพี่น้องนี่ เห็ดอะไรยังเกาะ กวางไว้นี่ก่อนพี่น้องขออภัยเด้อกล่องมูเร็ว เห็ดนาแลจ้ามองนี่ พี่ยายพี่สิพามาเอาพี่พี่น้อง เฮาก็เอาแต่อ่อนๆไปพี่น้องแม่นหมดจ้า พุ่นแม่นหมดเลยจ้าพุ่นเห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่พุ่นแม่นหมดไปน้ำขอนพุ่นพุ่น ไปสุดพุ่นแม่นหมดเลยจ้าพุ่น หันกับแม่นจ้า เอาค่อยเป็นค่อยไป ขอนนี่เต็มไปหมดเลยจ้าพี่น้องนี่แต่ว่ายายวีมาซาบ่เอาจ้า มันเห็ดแก่บ่เอาเห็ดเถาบ่เอาพี่น้องเห็นบ่ พี่น้องมึงถ่ายรูปให้พี่น้องมึงน้ำจังน้อยนี่เนาะ จ้า สุดยอดเลยจ้าพี่น้องรุ่นนี้ล่ะ รุ่นนี้ล่ะจ้า มีคนมาขี่จักรยานพี่น้อง กีฬาคอมเฮีย อันนี้ก็งามจ้ะพี่น้อง นี่นางลมนางฟ้าจ้ะพี่น้อง โอ้พี่น้อง จังเลยสิเอาไรพุ่นน่ะมีแต่ดอกอ่อนๆน้องพุ่นยายวีสิขอเก็บไปแค่นี้จ้าพี่น้องนี่ ย่านง่าไม้หักกระพ้องกันจ้า พูดโพจ้าพี่น้อง พูดโพพี่ พี่พูดโพพี่น้องเอาเก็บอันนี้จ้า อันอยู่ข้างใต้ยายวีตัดเอาจ้าพี่น้อง อันอยู่ทางใต้ตัดเอา โอ้ยแม่นหมดเลยพี่น้องเอา เลือกเอาดีกว่าพี่น้อง สวยเลือกได้แต่พี่น้องโมเมนต์ไม่ชัดโมเมนต์ เดี๋ยวพี่น้องเบิ้ง ทายพี่น้องมือน้ำกันด้วยจะว่ายายวีบ่เป็นเด้อจ้าพี่ เห็นบ่ แม่นหมดจ้ะนี่ ซุ้มนั่นก็แม่นแต่มันเฒ่าจ้ะพี่น้อง อุ้ยแมงก็หลายพี่น้องเป็นยังไงติ มาตอมเห็ดเน่าพี่น้อง ตอมเห็ดเน่า แม่นหมดจ้ะ แม่มันนี่พี่น้องเอ้ยมาหมานคักเนี่ยแต่มันนี่ มันอ่อนนี่จ้ะ <coughs> ทางอื่นเพิ่นมีเห็ดอันไม่ไอเห็ดเพิงออกแล้วเนาะ ทางเฮาเห็ดอันนี้ออกเก็บอันนี้เห็ดไปก่อนจ้ะ อ่อนพี่น้องนี่ อ่อนจ้ะ อ่อน โพดโพเนาะอีวีขอถ่ายรูปเห็ดปลูกจังหน่อยเป็นหยังมันงามคัก ไปพี่น้อง พี่ให้พี่สิพามาเอาพี่แล้วเฮาก็สิกลับบ้านเฮาจ้ะพี่น้อง ย่างมานี่จักหน่อยเนาะ ย่านงาไม่หักกระพองกันนะพี่น้อง โพดโพจ้ะ เอา ถ่ายพี่น้องเบิ่งเด้อ บาดนี้ ความงามของมันนะพี่น้องแต่ว่าตรงนั้นเป็นหลุมจ้ะเห็นบ่พุ่น ตกลงหันบ่คุ้มพี่น้องแม่นหมดจ้ะพุ่นเห็นบ่ เดี๋ยวเด้อ แม่นหมดย้อนเสียงจ้ะพี่น้องเห็นบ่จ้ะนี่ค่อยๆเด้อ ค่อยแล้วจ้ะนี่แม่นหมดมาเลยจ้ะนี่ นี่แม่นหมดจ้ะ ทางพุ่นแฮงงามพี่น้องพุ่นเห็นบ่ หมุนคอยแล้วเด้อจ้ากล้องเด้อขออภัยพี่น้องเลย <coughs> ทางหันยายหวีคงจะไม่ไปเอาจ้านะเห็นบ่ หั่นนะพี่น้อง มันอันนั้นโพดมันเสี่ยงจ้าง่าไม้หักของหันบ่คุ้มจ้าพี่น้อง คลิปวิดีโอบ่แม่นเป็นแสนคือเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะคลิปวิดีโอ100 วิวอันนี้แหม สิไปเอาอัน ง่าไม้หักบ่คุ้มนะจ้า เข้าโรงพยาบาลเนาะไปถ่ายคลิปง่าไม้หักบ่คุ้มจ้าพี่น้อง ถ่ายรูปงามให้พี่น้องเบิ่งจ้า ตัดเรียบร้อยแล้วก็เก็บเอาพี่น้องโอ้ยซ้ำนี่ก็อิ่มแล้วเหลือแลพี่น้อง ไปไปนี่พี่น้องอันนี้มันเฒ่ายังมีบ่เอาเด้อจ้านี่เด้อ นี่มันเฒ่าจ้า มันเฒ่าแล้ว ปุ่นทั้งปุ่นอ่อนๆแต่ว่าบ่ไปเอาแล้วพี่น้องแค่นี้ละอิ่มแล้วคนเดียวเนาะ โพดโพบ่พี่น้องอันนั้นก็ยังอยากได้พุ่น พี่น้องเบิ่งหั่นน่ะ ยืดไปหันแม่หั่นน่ะขออภัยเด้อมันย้อนเสียงพี่น้อง ยืดไปหั่นน่ะพี่น้องเห็นบ่น่ะ นี่ละจ้านี่นี่ นี่เห็นบ่อ่อนๆเด้จ้าหั่นนี่ก็อ่อนพี่น้องแต่ว่าบ่เอาแล้วพี่น้อง งามโพดงามพอป่ะจ้า ย้อนเสียงบ่พี่น้อง ย้อนเสียงขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ไปจ้าพี่น้องเขาก็กลับบ้านเขาวันนี้ <coughs> ถ่ายพี่น้องเมืองน้ำกันก่อนเนาะ จะมีจอดจักรยานข้างนอกจ้าพี่น้อง อู้แสดงมันสิออกหลายอยู่จ้ะนี่ มันเป็นยุงตัวเงือกนะจ้ากัดกินคนพี่น้อง กัดกินเลือดกินยางคนคืออันยุงแม่พี่น้อง อู้อันนี้บักเห็บหน่อยตัวนี้พี่น้องนี่ ระวังจ้ะพี่น้อง แม่นจ้ะบักเห็บหน่อยเอาคือมีบักเห็บหน่อยปานนี่แม่โอ้ยเขาจะแม่นสะอ่อนพี่น้องพี่ เอาบ่ได้จ้าพี่น้องมันเป็นเหวลึกลงไปหั่นจ้า เป็นเหวลึกลงไปหั่น ทางอันนี้อ่อนคักพุ่นน่ะพี่น้องเห็นบ่พี่น้องเบิ่งจ้า ไทยเบิ่งเด้อว่าเอาบ่ได้จ้าพี่น้องขออภัยเว้าถูกจ้าพี่น้องเห็นบ่ ถ้าย้อนเสียงยามบ่แม่นได้บ่แม่น เห็นไกลๆจ้าเห็นไกลๆยุงก็มีจ้าพี่น้อง ยุงก็มีบักเห็บก็หลายพี่น้องบักเห็บน้อยแหม ปกติสิมีบักเห็บตัวใหญ่นะ <coughs> กัดคือกันจ้าบักเห็บซุนี่ กัดฝังคือกันจ้านี่ โอ้ยมีสะอ่อนพี่น้อง สอนน้ำข่อยบ่พี่น้องเอ้ย ท่านมาย้อนเสียง ถ่ายได้บ่พี่น้องถ่ายรูปได้บ่นี่ ย้อนเสียงพี่น้องเสียงมันเข้า เสียงตะเวนมันเข้าพี่น้อง พี่จ้า น่าจะแม่นหมดเลยจ้าพี่น้อง ปวดโพเนาะพุ่นน่ะ ทั้งไตหันแม่นอีกจ้า บ้านเฮาเราบ่เหลือแล้วเนาะพี่น้องนี่เนาะ จ้าจะมีถ่ายความงามให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ กราบขออภัยจ้าพี่น้อง เพราะว่าพอแล้วได้ส่ำนี้ก็อิ่มเหลือแหล่จ้าพี่น้อง กลับบ้านเฮาตัวจ้าไปเฮ็ดเมนูกันมานี่ งามคัก ไอ้พี่ก็บ่เอาจ้าอันนี้อ่อนอยู่นะจ้าน่ะอ่อนอยู่ มันหลายแล้วจ้ากินผู้เดียวบ่เบิดจ้า